อะไรที่ยากที่สุดในการเป็นนักบอลในมุมมองของผม ผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นนักบอลเลยนะครับ ก็คือ การที่เราจะต้องพยายามทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้น สมมุติว่าเราอยากเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายามที่จะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ให้ได้ คำว่าเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ให้ได้อะมันไม่ได้หมายความว่าแบบเราต้องเลี้ยงหลบได้ทุกครั้งเลี้ยงผ่านตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีจังหวะที่มันไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ให้รู้ไว้นะครับว่าเราได้ทำเป้าหมายสำเร็จแล้วคือ เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ และเราสามารถทำมันได้แล้ว แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะเลี้ยงหลบไม่ได้ เลี้ยงหลบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่เราได้ทำมันแล้วอ่ะ เราได้ลงมือที่จะเลี้ยงหลบแล้ว แต่มันไม่ผ่าน โอเคไหม แค่นี้สำเร็จแล้วนะครับ หรือยิงประตูอย่างเงี้ย เวลาที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากยิงประตูอ่ะ แล้วเราก็แบบว่าไง ยิงไม่เข้า ยิงพลาดอะไรอย่างเงี้ย หรือยิงไม่แรง แล้วเราก็มาโทษตัวเองนะว่าโหไม่เก่งเลยอะไรเงี้ย ที่จริงตัวเองเก่งแล้ว แต่อะไรครับ แต่เราจะต้องพัฒนาในเรื่องของทิศทาง ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันดีขึ้น อย่างน้อยที่สุดเราได้ยิงประตู เราได้กล้าที่จะยิงประตู เราได้ตัดสินใจที่จะยิงประตู เราได้ตั้งเป้าหมายแล้วทำตามที่เราต้องการ เราอยากยิงประตูแล้วเราได้ยิงอ่ะ โอเคป่ะ แค่นี้สำเร็จแล้ว แต่มันไม่เข้าแค่นั้นเอง โอเคไหมก็กลับมาพัฒนาต่อ หรือเราอยากแย่งบอลคู่ต่อสู้ได้ แต่เราเป็นไงครับ เราไม่กล้า เป็นไงครับ เป้าหมายสำเร็จป่ะ ไม่รู้นะครับว่าเหตุผลอะไร เราแบบจังหวะไม่เหมาะสมหรือไม่พร้อมหรือหรืออะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วอะเราไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำตามเป้าหมายนั้น แล้วมันก็จะมีเหตุผลอื่นพ่วงมานะครับ เช่นแบบโอ้คนนี้เร็วกว่า เราแบบคิดช้าไปนู่นนี่นั่น คือเราเราก็แค่ไม่ได้ทำมัน เราก็แค่อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำโอเคไหมสมมติคู่ต่อสู้มาอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย เราอยากจะแย่งบอลเขามากๆเลย แต่เรากลัวว่าพอแย่งไปแล้วยื่นขาไปแล้วคู่ต่อสู้จะเลี้ยงหลบอย่างเงี้ยเป็นไงครับ มันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ว่าเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายอ่ะ พอทำไปแล้วมันเป็นยังไง เราจะต้องลงมือทำให้ได้เป้าหมายนั้นก่อน ว่าเฮ้ยเข้าบอลไปแล้วอ๋อเข้าบอลแล้วโหคู่ต่อสู้เลี้ยงหลบได้เว้ยเฮ้ยลองเข้าอีกทีหนึ่งสิ สมมติว่าเข้าไปแล้วโอ้คนนี้เขาเลี้ยงหลบได้อีกอ่าแสดงว่าเราจะต้องปรับอะไรสักอย่าง ความเร็วในการเข้าจังหวะไหมสเต็ปเท้าความคล่องตัว การกลับตัวด้วยความรวดเร็ว หรืออื่นๆที่เราจะได้เรียนรู้ในครั้งต่อๆไป ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราตั้งเป้าไว้แล้วอ่ะ เราต้องทำทันทีทำได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะครับ ผมรู้แค่ว่าเราต้องทำทันที เฮ้ยอยากแลกแย่งบอลเนี่ยก็ต้องแย่งบอลทันที เฮ้ยอยากจะยิงประตู เฮ้ยมาถึงจุดนี้แล้วได้เวลายิงแล้วยิงเลย ไม่ต้องกลัวนะว่าโอ๊ยเพื่อนจะว่าหรืออะไรหรือยิงออก เราอย่างที่ผมบอกอะสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นนักบอลในมุมมองของผม คือการที่เราอะตั้งเป้าแล้วไม่สามารถทำตามเป้าได้ เราอยากยิงประตูให้เข้า แต่ยิงไม่เข้าถูกไหม แต่อย่างน้อยเราได้ยิง เราได้ตั้งเป้าแล้วสำเร็จไปอย่างน้อยแบบเกินครึ่งแล้วอะแค่เราได้กล้ายิงอะ ต่อไปเราอยากให้ บอลมันเข้าทำไงอ่ะเราก็ต้องฝึกมากขึ้น ปรับทิศทางในการยิงให้แม่นยำมากขึ้น การวางเท้าหรืออะไรก็ตาม ทำซ้ำๆทำซ้ำๆให้มันเกิดความชำนาญ เกิดความคล่องแคล่วนะครับ ให้มันได้อารมณ์แบบว่าไงอ๋อพี่คอยดูนะ ผมได้ยิงให้เข้าสามเหลี่ยมซ้ายมือ พี่คอยดูนะ แล้วก็เป้ง ชนเสาเข้าสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย พี่คอยดูนะ ผมได้ยิงให้เข้าสามเหลี่ยมขวามือ พี่คอยดูนะ ผมจะยิงให้ชนคานอย่างเงี้ย มันต้องบอกอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันจะส่งผลในสนามจริง ความจริงแล้วทุกคนจะไม่ได้มาบอกผมโอเคไหมทุกคนจะต้องบอกตัวเองว่าเนี่ย คอยดูนะ เรายิงให้เข้ามุมขวามืออย่างเงี้ย แล้วพอเราเล่นลงสนามจริงปุ๊บ เลี้ยงบอลไปถึงจุดนี้ปั๊บยิงเข้ามุมขวามือได้เลย ตามใจสั่ง โอเคเปล่า มันต้องแบบฝึกขนาดนั้นนะและนั่นก็เป็นผลจากการที่เราสามารถที่จะทำตามเป้าหมายได้ เหมือนเหมือนเราอยากไปเซเว่นน่ะ เราก็เดินไปเซเว่น เดินทางไปเซเว่นนะครับ พอถึงเซเว่นแล้วก็อาจจะไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ อาจจะแบบเดินเล่นก็ได้ แต่โดยรวมคือเราได้ไปเซเว่นแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปซื้อไอติมในเซเว่นอย่างเงี้ย เป็นไงครับ เราอยากไปซื้อไอติมในเซเว่น เราเดินไปถึงเซเว่นตัวเปล่าก็ไม่ได้ มันจะต้องมีเงินไปด้วยถูกไหมอ่ะเราก็ต้องเตรียมเงินไป นี่ก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราอะไรอยากเลี้ยงหลบอย่างเงี้ย เราอยากเลี้ยงหลบอะ เราไปถึงสถานการณ์ที่มันต้องเลี้ยงหลบแล้วอะ แต่เราไม่มีท่าหลอกอะเราไม่ได้ฝึกท่าเลี้ยงหลบมา <laughs> เนอะป่ะ เป็นไงครับ เอาละ มัน มันก็ไม่มี เงินเงินซื้อไอติมที่เซเว่น พูดง่ายคือเราเราก็ ไม่สามารถที่จะเลี้ยงหลบได้ทั้งที่แบบ เราอยากจะเลี้ยงหลบอะ โอเคไหม ดังนั้นน่ะ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องฝึกนะครับ เพื่อให้มีความสามารถที่จะไปสู้กับอีกฝ่ายได้ โอเคไหมครับ และนี่คือการตั้งเป้าหมายของเรา และนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดในมุมมองของผม ก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไป สิ่งที่ผมบอกทุกคนเนี่ย มันจะแบบ เป็นสิ่งที่ทุกคนเจอมา แล้วแบบเจอซ้ำๆ แล้วมันแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ให้ทุกคนปรับความคิด ว่าสิ่งเราเจอทั้งหมดน่ะ มัน มันเพราะอะไร แล้วเราจะไปต่อยังไง โอเคไหม นะครับ ดังนั้นใครที่มีคำถาม ใครมีคำแนะนำ เชิญได้ด้านล่าง ขอให้ทุกคนเล่นบอลให้สนุก